มาเที่ยวในงานนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมากเลยค่ะเอ่อสินค้ามีคุณภาพนะคะ เดินแล้วก็เพลินดีค่ะ และที่สำคัญราคาถูก
มางานนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็ประทับใจเลยค่ะ เพราะว่าพอเริ่มเดินผ่านประตูปุ๊บก็เจ้าแรกก็เสียเงินเรียบร้อยเลยค่ะ
ไม่ทราบว่าเสียไปเท่าไหร่แล้วคะวันนี้
เซ็นเซอร์เปล่าคะ เป็นหมื่นแล้วค่ะ <laughs> เป็นหมื่นแล้วค่ะ เพราะรองเท้าเนี่ยสี่คู่ แต่ว่าได้ราคาพิเศษ แต่ที่ถูกใจคือได้ supplement หลายหลายกล่องมากเลย
แล้ว
งานงานงานมีคุณภาพมากนะคะ มาครั้งแรกแล้วรู้สึกแบบตื่นเต้นอะ Amazing มากเลย
งั้นเดี๋ยวหนูขอเชิญชวนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่เคยมานะคะให้มางานนี้ขอฝากเชิญชวนนิด
ค่ะ เอ่อช่วงนี้อะฝนตกรถติดนะคะ ถ้านึกว่าจะไปที่ไหนไม่ได้หลบฝนน่ะเดินเข้ามาบนชั้น แปด CentralWorld นะคะ มีของดีๆให้คุณเลือกมากมายเลยค่ะ